เอาล่ะ ถึงคิวแนะนำทิชชู่ที่จ๋าชอบบ้างแล้ว หลังจากคราวก่อนด่าทิชชู่แบรนด์หนึ่งไป ว่าแล้วก็ขอปลดบัญชาการทิชชู่แบรนด์นั้นซะเลยละกันเนื่องจากได้ฤกษ์งามยามดีที่จะแต่งตั้งทิชชู่คุมะ
เนื่อง
lala bear ให้เป็นผู้ดำรงตำแหน่งแทน
นับแต่นี้เป็นต้นไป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 
แม้การดำเนินงานในช่วงแรกจะติดขัดไปบ้าง
แต่เจ้าหมีน้อยก็คอยปรับตัวสู้กับทุกความท้าทายที่พบเจอ
จนในที่สุดก็สามารถฝ่าฟันทุกอุปสรรคและปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างราบรื่นเสมอมา
ด้วยวิสัยของ lala bear ที่มีทั้ง Plan A และ Plan B ในบางครั้งยามเมื่อคลื่นลมสงบเราก็ต้องการใช้เพียงแค่ Plan A แต่เมื่อใดที่พายุโหมกระหน่ำเราก็จำเป็นต้องประยุกต์ใช้ทั้ง Plan A และ Plan B ร่วมกัน
โอ้ยพูดอะไรเพ้อเจ้อไปหมดแล้วเนี่ยกลับมาเข้าสู่ข้อมูลสาระ ก็คืออยากจะแนะนำกระดาษทิชชู่ lala bear นะ เป็นลายใหม่ของทิชชู่คุมะ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว
เพราะเป็นทิชชู่ที่นุ่มมาก
หนาสองชั้นกำลังดีที่สุดสะอาดปลอดภัยใช้เช็ดก้นเด็กเช็ดหน้าเช็ดผิวบอบบางได้สบาย ถึงแม้จะเป็นทิชชู่ที่ผลิตในจีน แต่ก็ใช่ว่าทิชชู่จากจีนจะคุณภาพต่ำเสมอไป ใครยังไม่เคยใช้ก็ลองเปิดใจให้แบรนด์คุมะดูนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน